สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจในการดักกุ้งด้วยขวดน้ำนะฮะ ใน ภารกิจของเราวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้นะฟุกจะพามาดักกุ้ง อ่า นี่ก็เป็นคลองเปรมนะฮะ คลองเปรมประชากรนะครับ เราจะมาทำภารกิจดักกุ้งกันดูนะฮะ วันนี้ว่าภารกิจของเราจะเป็นยังไงจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ วันนี้เราจะลงแค่ อ่าเท่าไหร่อ่ะเอาแค่ห้าขวดพอครับ ทดลองก่อนทดลองก่อนว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลอง ใส่กันดูแล้วตอนเย็นๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า วันนี้จะได้ตัวกุ้งหรือเปล่านะฮะ ไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะฮะในวันนี้ ก็นี่เป็นขวดน้ำดื่มนะฮะขวดน้ำดื่มนะฟุกก็จะเจาะรูด้านข้างนะครับ เจาะรูด้านข้าง และเหยื่อข้างในก็เป็นเหยื่ออ่าทั่วไปนะฮะก็เป็น เหยื่อตกปลาธรรมดาเนี่ยฮะแล้วก็ใช้อ่าผ้า หรืออะไรก็ได้ครับห่อไว้เพื่อว่า ไม่ให้เหยื่อมันแตกตัวเร็วนะฮะ จะได้อยู่ในกระป๋องนี้นานๆนะฮะ นี่ครับอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะฮะในการดักกุ้งวันนี้นะครับ ก็วิธีการใส่นะฮะแล้วก็จะ ปักลงกับพื้นดินนะครับ ปักลงกับพื้นดินนะครับ เนี่ยให้ขนานอยู่กับพื้นดินอย่างนี้ฮะเดี๋ยวกุ้งมันจะเข้ามาเองนะฮะเข้ามาในรูนี้นะครับรูทางปาก ปากขวด ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเพราะว่า ตอนสมัยเด็กก็นะฟุกก็เคยเห็นอ่า อ่าคนที่บ้านเขาใส่กันนะฮะเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับง่ายๆไม่ต้องไปสิ้นเปลืองอะไรมากมายครับ ก็นี่นะครับ ของอยู่ใกล้มือเราก็ ลองลองทำดูครับไม้ปักก็ไม่ต้องหายากเลยครับไม้ตะเกียบ ก็เอาใช้หนังยางรัดสักหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุด ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าวันนี้ จะได้กุ้งหรือเปล่านะฮะ หมายนี้ก็เป็นคลองเปรมนะครับ โอเคครับลุยกันเลยครับผม ตอนเย็นๆมาสรุปผลงานกันนะฮะ ครับก็โอเคนะฮะก็ได้เวลาแล้วครับได้เวลาดูผลงานของวันนี้แล้วนะฮะ อ่าผลงานดักกุ้งนะฮะเดี๋ยวเราจะมารุ้นไปพร้อมกันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสิบห้านาฬิกานะครับ ก็ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานที่ว่าวันนี้นะฟุกมาดักกุ้งแค่ห้าอัน จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับไปไปดูกันครับ โอเคนะครับ ลงไปลุยกันเลยนะฮะ ก็ ฟุกก็จะปัก ปักไม้ไปนะครับ เพื่อเป็นจุดที่รู้ว่าเราปักไว้ตรงไหนนะฮะ น้ำก็ค่อนข้างลึกนะครับ ดูสิครับอันแรก จะเป็นยังไงนะฮะ ได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ อู้ เหมือนจะได้นะฮะ นี่นะครับ เฮ้ย ได้ตัวอยู่นะได้ตัวอยู่นะ เห็นไหมครับ นี่ โอ้ อันแรกผ่านแล้วฮะอันแรกผ่านแล้ว แก้วแก้ว เดี๋ยวไปดูอันที่สองกันฮะ ดูอันที่สองนี่จะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ โอ้ที่สองเป็นยังไงนะครับ อู้ อันที่สองนี่ไม่ธรรมดานะฮะ ฮ่า นี่นะฮะ เห็นไหม เห็นไหมโอ้โห ปูได้หลายตัวเลยครับ นี่ฮะ โอ้ แก้วแก้วแก้ว มาครับมาดูอันที่สามนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับ อ่า เป็นยังไงอันที่สาม โหมันจะไม่เข้ากับเพราะห้อยอย่างนี้แหละ อู้ ไม่ ได้อยู่ครับได้อยู่นะฮะ นี่ฮะ ได้เรื่องได้เรื่องครับ ผ่านครับผ่าน ไป ดูกันต่อไปนะฮะ อุ้ย ได้ตัวนะฮะ นี่ค่ะใส่แค่ ไม่กี่อันเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นอีกนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับ ก็น้ำลึกนะก้มไม่ได้ครับ ต้องใช้เท้า ยกขึ้นมาครับ ดูฮะโอ้ อันนี้ก็โอเคนะฮะ ดูครับ นี่ โหอันนี้เยอะเลยครับ นี่ฮะ เต็มหมดเลยครับ โอเคโอเคครับ แก้วครับ กี่อันแล้วเนี่ย อ่า เอาขึ้นไปแล้วสี่นะฮะ เหลืออีกหนึ่งนะฮะนู่นฮะอยู่ตรงนู้นเลยครับ เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงจะเป็นหมูหรือเป็นจ่า มันไม่ดีตรงที่ว่า เห็นไหมฮะ มันจะมีหอยเนี่ยเข้ามาอุดอยู่ตรงเนี้ย มันเข้ามาอุดรูทำให้กุ้งมันเข้าไปไม่ได้นะฮะ นี่ข้อเสียของมันเลยตรงเนี้ย โหถือว่าได้เยอะนะฮะ เนี่ย โหได้เยอะเลยครับโอ้โหมีปลาเข้าไปด้วย มีปลาตะเพียนน้อยเข้าไปหนึ่งตัวนะฮะ ดูนะฮะเห็นปะ เพียบเลยครับกุ้ง โอ้ยโอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปเทแล้วดูผลงานกันนะฮะ ว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทกุ้งกันนะฮะ นี่ครับ โอ้ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ นี่ มองอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ ข้างในครับ เดี๋ยวเรามาเทกุ้งนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานรวมกันนะฮะ สำหรับภารกิจในวันนี้ ดักกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูผลงานนะฮะว่าน้าฟุกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูผลงานกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับห้าอันนะฮะวันนี้ ดักกุ้งห้าอัน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับวันนี้ดักกุ้งเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้เห็นไหมครับ นะในถุงนะครับ นะ เดี๋ยวฟุกเอาขึ้นมาให้ดูนะฮะนี่ เป็นไงฮะ นี่ครับ โอ้ นี่ครับแค่ห้าอันนะฮะ ของที่เราเหลือใช้นะฮะ เรามา เรานำ กลับมาประยุกต์ใช้นะครับ นี่ อุปกรณ์นะครับ ไม่มีอะไรยากมากเลยครับแค่ ขวดน้ำเปล่าทำแค่นี้นะฮะแต่อุปสรรคครับผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวหอยด้วยนะครับ หอยมันจะเข้าไปอุดตรง ทางเข้าของกุ้งเงี้ยมันทำให้แบบว่าเวลากุ้งจะเข้าไปกินเหยื่อมันเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูอีกรอบครับใน นี่พวกหอยตัวร้ายครับ เดี๋ยวค่อยเก็บทิ้งนะฮะ เป็นไงบ้างครับวันนี้การดักกุ้งของน้าฟุกนะฮะ วันนี้ไม่ได้ออกหมายตกปลาเราก็มา ดักกุ้งกันนะครับในด้วยขวดน้ำเปล่านะฮะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ใส่แค่ห้าอันนะฮะแค่มาทดลองนะครับ ใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนะฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยเด้อเดี๋ยวนะฟุกจะมาทำ คลิปให้ดูใหม่นะฮะ ว่านะฟุกจะพาไปทำอะไร หากินแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ